ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับการประหยัดแบตเตอรี่นะครับ การประหยัดพลังงานแบตเตอรี่นะครับ ช่วยให้มือถือของเรานะครับ ใช้พลังงานได้เต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ เมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ใช้มือถือนะครับ เราก็ตั้งโหมดนี้ไว้นะครับ ตั้งโหมดนี้ไว้นะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปดูนะครับว่าในมือถือของเพื่อนๆมีหรือเปล่านะครับ มีโหมดพลังมีโหมดประหยัดพลังงานแบบนี้หรือเปล่านะครับ อันดับแรกนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นายช่างจนใช้มือถือ Realme นะครับ Realme นะครับ Realme เจ็ด ไอ นะครับ Realme เจ็ด ไอ นะครับ เห็นไหมครับ Realme เจ็ด ไอ นะครับ อ่า ถ้าใครที่มีมือถือ พวก Realme หรือพวก Samsung รุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะมีเมนูนี้แล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่การตั้งค่านะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ กดเข้าไปนะครับที่การตั้งค่านะครับ กดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาที่คำว่าแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับ กดเข้าไปนะครับที่คำว่าแบตเตอรี่นะครับ แล้วเพื่อนๆจะเจอตัวเลือกการประหยัดพลังงานนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปดูนะครับว่ามือถือของเพื่อนๆมีเมนูนี้หรือเปล่านะครับ มีเมนูตัวเลือกการประหยัดพลังงานหรือเปล่านะครับ กดเข้าไปนะครับ ถ้าใครมีแล้วกดเข้าไปนะครับ ที่ตัวเลือกการประหยัดพลังงานตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกว่านะครับ เห็นไหมครับ โทรศัพท์นะครับจะทำงานในโหมดใช้พลังงานน้อยนะครับ เมื่อคุณนอนหลับนะครับ เมื่อคุณนอนหลับการแจ้งเตือนของแอปจะล่าช้านะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเรานอนหลับนะครับ มือถือของเราจะใช้พลังงานน้อยนั่นเองนะครับ เมื่อเรานอนหลับหมายถึงอะไรนะครับ หมายถึงว่าพักหน้าจอนะครับ พักหน้าจอหรือปิดหน้าจอนั่นเองนะครับ เมื่อการปิดหน้าจอนะครับ การปิดหน้าจอจะใช้พลังงานที่น้อยนะครับ แต่การแจ้งเตือนของแอปจะล่าช้านั่นเองนะครับ สำหรับใครนะครับที่ตั้งในโหมดนี้นะครับ ก็จะช่วยให้มือถือนะครับ กินแบตน้อยนั่นเองนะครับ การทำงานของแอปพื้นหลังจะ drop ลงนะครับ แต่มือถือรุ่นก่อนๆหน้านี้นะครับ การทำงานบนพื้นหลังจะ ทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าเป็นมือถือรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้นะครับ จะมีโหมดนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่มีการนอนหลับหรือการพักหน้าจอนะครับ การประหยัดพลังงานจะทำงานทันที แอปบนพื้นหลัง จะถูกนะครับ จะถูก drop ลงไปนะครับ แอปบางแอปก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ จะใช้ได้เฉพาะเมื่อเปิดหน้าจอนั่นเองนะครับ แต่ส่วนมากแอปที่ใช้ไม่ได้จะไม่ใช่แอปที่สำคัญนั่นเองนะครับ แต่ ยังไงก็ตามนะครับ การ เปิดเมนูนี้นะครับ การแจ้งเตือนของคุณก็ล่าช้านะครับ แต่ส่วนมากก็ ไม่มีผลอะไรนะครับนายช่างจนเปิดฟังก์ชันนี้ไว้อยู่นะครับ การแสดงผลก็ล่าช้าไม่ ไม่เยอะนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่จะช่วยให้การประหยัดพลังงานของเราดีขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าใครมีโหมดนี้นะครับ ก็เปิดไว้จะดีที่สุดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากประหยัดพลังงานมือถือนะครับ ใช้แบตเตอรี่ได้นานๆนะครับ ก็เปิดฟังก์ชันนี้ไว้ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับ นายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์มือถือ การตั้งค่าโทรศัพท์มือถือที่เราสามารถทำเองได้นะครับ ตั้งค่าเองได้ มาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ก็ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็สวัสดีครับ